ครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่เอาจนได้ครับมื้อนี้ เอาจนได้เหนียวคักนกตัวนี้ เนี่ยนกตัวเนี้ยเหนียวแห้งเอาบักตลาดมาใส่ครับ บักตลาดนี่เพิ่งต่อได้เด้เพิ่งต่อได้ก็มาเป็นนกต่อนี่ครับได้ได้สัมปปีนกละบักนี่
โอ้ยจะมาปีนกแล้วก็ได้นกกดปูนก็ได้นกอย่างนกเพกาก็ได้
เออเนี่ยติดดีดีเนี่ยได้ละครับมันเอาจนได้เลยเหนียวคักเด้ครับนกตัวนี้ ห้องแวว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 อยู่นี่ซุมือแต่ว่าบ่เข่าเข่ายากนี่เห็นบ่เสร็จมันบ่นี่เสร็จบักตลาดจนได้เลย อี คักบ่เนี่ย
ไปใช้รวดจริง
สิไปใส่หลอดเห็นบ่
เฮ้ย
อืม
ว่าจ้ะ
โอ้เก่งอีหลีนี่บักตลาดนี่ยอมรับเลย
เออนั่นร้อยกว่า
อันเนี้ยครับบักเนี่ยได้มานี่ได้มาเอาใส่ถุงกระเที่ยวเนี่ยขันเลยเด้ครับนี่เนี่ยคู่แววแววแววในถุงกระเที่ยวเด้ครับนี่ บักตลาดตัวนี้เก่งเก่งอยู่ จักตัวหรอคือเฉลยมัน
โว้ย ไรแบบไม่ได้นับ
เป็นสิบดิเนาะ
เป็นคลิปแล้วคลิปกว่า
เออตั้งแต่ได้มานี่เป็นสิบแล้วเพราะว่ามัน นกอย่างอื่นอีก ถ้าพอเขาหน่อยนี่ได้เป็นสิบหรอครับนี่โอ้งามอยู่
นก แล้วนกเขาควันมู
แล้วนกเขานกเขาไฟนกได้ว่ามันได้ทุกนกโอ้ยคักนี่บักต่อยากนี่สมน้ำหนางบ่ เขาจนได้นะครับ นี่แหละครับบักตลาดครับซื้อมันซื้อบักตลาดเพราะว่าต่อได้อยู่ในตลาดโกสุมพิสัย เก่งเก่งอยู่ดอกตกตัวนี้ นี่ครับสวยๆงามๆของพ่อใหญ่เพ่งครับ
เห็นทุกมือได้ทุกมือ
ขึ้นซุมือได้ซุมือบ่ได้นกนั่นก็ได้นกนี่แต่ว่าก็ได้ซุมือ ก็ขอขอบคุณด้วยครับด้วยขอขอบคุณหลายๆพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี่โพใหญ่มีหยังก็กิ้งก้างเข้ามาครับทักเข้ามาคุยกันเข้ามานะครับ เจอกันใหม่มื้อหน้าครับคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ